ค่อยๆเหมือนแบบว่าสลายโตแบบนี้ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับ Papapha ยำสลามรวมมิตร หมดแล้วหมดเลยนะคะ เล่เข้ามาค่ะเล่เข้ามา วันนี้จะเป็นของน้องอะไรและมีส่วนผสมของอะไรบ้างนั้นนะคะ ถ้าใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์ค่ะ ถ้าใครไม่อยากดูกดติดตามให้ด้วยนะคะ ยังไงไปดูกันเลยค่ะ เรามาถึงอุปกรณ์แรกกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อน้ำขิงคนเดิมค่ะ วันนี้หนูจะมาแจกสูตรสลามค่ะ ชื่อสูตรปุยเมฆค่ะ ปุยเมฆของอ๋อของ หมายถึงว่าอุปกรณ์นั่นเองนะคะ เขียนคำว่าของคำเดียวนี่ก็นึกว่าแบบของอะไรเล่นของหรือเปล่า อุปกรณ์แรกของเรานั่นก็คือสำลีสิบชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบกันนะคะ อุปกรณ์ที่สองนะคะ สวัสดีค่ะพี่พาจะมาแชร์สูตรสลามค่ะ หนูชื่อสายรุ้งอายุสิบ สิบวันนี้ สิบวันนี้ คืออายุสิบวันเท่านั้นน้องก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ ใส่รุ้งขำ โอเค อายุสิบ สิบ สิบวันสิบขวบ วันนี้จะมาแชร์สูตรสลามชื่อสูตรว่าฟูมาค่ะ อุปกรณ์ที่สองของเราฟูมาก็ขาดไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือคิเรอิเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะคะ อุปกรณ์ต่อไปค่ะหวัดดีค่ะ วัดวัดดี What's up man What yo yo man วัดดีค่ะ วันนี้มาแชร์สลามนะคะ หนูชื่อเบลเหรอ ชื่อบีเบลอะ What บีเบลทำไมชื่อน่ารักจัง ฉันอยาก ฉันอยากชื่อนี้บ้าง ฉันต้องทำยังไง โอเค อุปกรณ์ที่สามนะเบลพารู้ว่าโฟมเนี่ยน้องอาจจะหมายถึงโฟมโกนหนวด แต่ว่า Papapha ตามใจฉันไง ฉันก็เอาโฟมนี่ค่ะ เพื่อจะเอามาให้อิจฉาเล่นว่าฉันมีโฟมใหญ่อะไรอย่างงี้ <laughs> นอกจากตัวใหญ่แล้วยังมีโฟมใหญ่อีกเหรอคะพี่พา ไม่ค่ะ ไม่บูลลี่ตัวเองนะคะ เขากำลังเป็นกระแสเลยบูลลี่อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าหาว่าอ้วนเด้อ <laughs> ตบนะตบนะ <laughs> อุปกรณ์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พาจำชื่อหนูได้ไหมคะ <laughs> ใครจะจำไม่ได้ล่ะคะน้องหมวยขา <laughs> หนูหมวยนะคะจะมาแชร์ยำสลามรวมมิตรค่ะ ชื่อสูตรว่าเบาหวานเรียกพี่ค่ะ ก่อนก่อนจะไปดูอุปกรณ์ของน้องหมวยจะพูดก่อนว่า อี พี ที่แล้วอะแทบจะไม่มีคนแชร์เลยนะ จะมาบอกว่าพี่พาเลือกคนเก่าๆก็มันก็ไม่ใช่น้อง ช่วยกันแชร์หน่อย อยากเลือกคนใหม่ๆก็ได้ถ่านหินก้อนหิน เม็ดทรายในทะเลหรืออะไรก็ได้ ให้พี่พาไปหามาน่ะ แชร์มาเลยเขียนมาเลย พิมพ์มาเลย ชื่อสูตรก็แบบบ้านๆเลย ขนมหม้อแกง ชื่อสูตรตู้เย็นพังทลาย <laughs> อะไรก็มาสิคะมาค่ะควรจะช่วยกันค่ะ อุปกรณ์ที่สี่ของเราวันนี้นะคะนั่นก็คือยาล้างจานนั่นเองนะคะไม่ ต่อไปนะคะอุปกรณ์สุดท้ายที่จะไม่ท้ายสุดของเรานะคะสวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อเมย์นะคะวันนี้หนูจะมาแชร์สูตรยำสไลม์รวมมิตรชื่อสูตรว่าอุปกรณ์นี้มีน้ำเท่านั้น อ่ะเราไปดูอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์นี้มีน้ำเท่านั้นนั่นก็คือ น้ำแอปเปิ้ลนั่นเองค่ะ ก่อนที่แอปเปิ้ลจะไปเป็นของคนอื่นแล้วนะคะพี่พาขอแอปเปิ้ลเป็นของพี่พาก่อนเลยเขาบอกใส่เท่าไหร่อ๋อ ตามใจเลยค่ะที่เหลือพี่พากินเลยค่ะรู้จักกันจริงไงที่เหลือกินฉันอาจจะใส่สักสองสามช้อนโต๊ะแต่ว่าอันนี้ไม่เหลือฉันก็สามารถกินได้เพราะเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมมีสารต้านอนุมูลอิสระอืม อร่อย <laughs> ยังมีอยู่ <laughs> เฮ้ยกินเยอะเกินไปแล้ว ค่ะแล้ววันนี้นะคะกาวที่เราใช้นั่นก็คือกาวน้ำขุ่นนั่นเองและสีที่เราจะ เราจะใช้นะคะวันนี้อุปกรณ์มีอะไรบ้างน้ำแอปเปิ้ลสีเขียวเขียวเขียวไหมเขียวอันไหนอันนี้เหรอ อันไหนอันนี้ปะ <laughs> ได้สีฟ้า เมื่อกี้นะมันจะโดนสีเขียวหรือเปล่าฉันต้องไปดูตอนตัดคลิปอีกที อันได้สีเขียวว่าอันได้สีเขียวว่าก็เปลี่ยนไปเลยสิพี่พาไม่ต้องจับหรอกอยากได้สีไหนก็เอาไปเลย อ่ะหยอกเย็นหยอกเย็นโอเคอุปกรณ์พร้อมคนพร้อมให้ไงเราไปลงมือทำกันเลยค่ะนะคะทุกคนเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะสำลีสิบแผ่นเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเรากระจายสำลีไปทั่วๆดีกว่าเนาะ อันนี้คือเป็นสำลีหลายๆยี่ห้อเลยนะทุกคน หลายๆยี่ห้อก็มามันจะมีแบบว่าเม้มขอบกับไม่เม้มขอบปกติพี่พาไม่ได้แต่งหน้าเนาะก็ไม่ได้ล้างเครื่องสำอางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสำลีเนี่ยที่มีที่บ้านส่วนมากจะเอาไว้ทำเล็บนะคะ นั่นใส่สำลีลงไปแล้วนะคะส่วนผสมต่อไปค่ะคิริอิสองช้อนชาใส่ทำไมคะสองช้อนชาขอใส่สองปืนแล้วกันนะคะรับไม่ได้ค่ะหนึ่งเห็นไหมมันน้อยมากอะทุกคน เนี่ยสอง โอ้ย น้อยเกินพอใส่เยอะก็บ่นพอใส่น้อยก็บ่นเอายังไงพี่พามามาเลยดีกว่าโฟมนะคะทุกคนเราใส่เท่าไหร่ดีอะ
หนึ่งว้าวสองสวยอะสามใส่สี่แล้วอะสามสี่ ห้าอ่ะได้อยู่หก เจ็ด แปด เก้าสิบ
คิดถึงงานคริสต์มาสทุกคนจะคริสต์มาสแล้ววันเกิดพระเยซูอย่าล้างจานสองช้อนชามา ก็คงจะไม่กันไรอยู่มั้ง แต่เป็นสไลด์จะไม่กระไลแต่ว่าเป็นสไลด์ดู อู้ สวยเหมือนน้ำแอปเปิ้ลเลยอะ เฮ้ยมันเข้ากันกับน้ำแอปเปิ้ลมากเหมือนพี่พาจงใจเลือกนะจริงๆไม่เลย ไม่ใช่ไม่ได้จงใจเสียแต่อย่างใด อ่ะเราลองมาดูน้ำแอปเปิ้ลสีแดงหรือสีเขียว แดงมั้ง ไหนลองเทสิ เอาไม่ออกอะทุกคนเขาต้องทำยังไงอ๋อนี่ไง เอาสีออกแดงๆเขียวๆแหละ ใส่เท่าไหร่ใส่สักสามแล้วกัน นี่ สี่แล้วกันอ่ะห้าแล้วกัน <laughs> โอ้ยสวยอ่ะอ่ะโอเค เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็จะใส่ กาวลงไปค่ะ
เอาเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่ประมาณนี้เสร็จปุ๊บนะเราก็จะใส่สีฟ้าลงไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าเยี่ยมไปเลยจิ้มจิ้มเป็นแฮชแท็กโอ้เป็นดาวกระจายเข้ามาสวยไหมโอ้โหพอคนมาเป็นแบบนี้แล้วสวยเนาะ แต่มันมีความเป็นสำลี texture อยู่ข้างล่างไงแต่โอเคอะรวมๆแล้วชอบมากเลยอะดูสิ เนื้อเนี่ยเดี๋ยวพอเขาเข้ากันกับสำลีนะจะสวยมากๆเลยทุกคน สวยมากๆสวยมากๆดูสิ เขามี texture ของโฟมเนาะสวยอะ เฮ้ยวันนี้รู้สึกดีอะ <laughs> คือมันไม่เละมากใช่ไหม Papapha มันเป็นเหมือนอะไรที่มันแบบไม่เสียง่ายใช่ไหมน้ำแอปเปิลก็คงจะไม่เสียง่ายมั้งแต่พอเห็นอย่างนี้เหมือนแบบ เหมือนไปซับอะไรมาเลยนะ <laughs> สำลีซับน้ำแอปเปิลแหละเพราะใส่สีฟ้าทุกอย่างดูดีเนาะดู bright ขึ้นมาเลยอะ ดู bright ขึ้นมาเลยจ้า ไหนไหนไหนคนเข้าไป มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลยนะคะคนยากนิดนึงทุกคน คือจะทำให้เขาเป็นตัวขึ้นมาแบบยืดเลยหรืออะไรเงี้ยเพราะมันติดสำลีสำลีมันยังไม่กระจายเพียงพอนึกออกปะ มันยังเป็นก้อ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 นอยู่อืม ก้อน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  ได้ได้มาแล้วนะคะจะบอกว่ามันเป็นกลุ่มเป็นก้อนดีจุงเบย นี่เดี๋ยวยืดให้ดูอ่ามันมี texture แบบบึบบึบหนึบหนึบอ่าหนึบหนึบคล้ายๆอะไรเอาปลาหมึก <laughs> หนึบหนึบคล้ายปลาหมึกก็มาเออหนึบหนึบคล้ายปลาหมึกก็มาดูเนี่ยดูมันมีความแบบสำลีนั้นมันค่อยๆเจือจางนึกออกมามันก็เหมือนกระดาษทิชชู่มา มันก็ค่อยๆเหมือนแบบว่าสลายโตแบบนี้ <laughs> สลายโตดีอ่ะสูตรนี้ดีที่สุดเลยเท่าที่ทำยำสลามรวมมิตรมาทุกคน สูตรนี้ดีที่สุด แบบรู้สึกฟินรู้สึกแปลกใหม่แล้วก็รู้สึกแบบได้อยู่นะนี่ทุกคนลองเอาไปแชร์ในแชร์สูตรสลามได้เนาะที่แบบใส่สำลีลงไปอ่ะมัน work อยู่นะเนี่ยมันได้เนื้อที่แบบ texture ที่แปลกใหม่นะคะอีกสอง สาม อี พี อีกสอง อี พี ป่ะก็จะหมดแล้วนะคะสำหรับ แชร์สุดสลับรวมมิตรนะคะ ให้ไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปในแน่นอน คลิปนี้ไปเลยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ